การลบมุมตัดด้วยคำสั่ง chamfer เราใช้คำสั่ง modify chamfer หรือคลิกบนปุ่มไอคอน fillet ค้างไว้แล้วเลือกคำสั่ง chamfer หรือพิมพ์คำสั่งย่อ cha แล้วกดปุ่ม enter เมื่อปรากฏข้อความ current chamfer distance 1 เท่ากับ 0 distance 2 เท่ากับ 0 หากเราต้องการกำหนดระยะ chamfer distance ให้พิมพ์ตัวเลือก D แล้วกดปุ่ม enter ป้อนค่า first chamfer distance เท่ากับ 50 แล้วกดปุ่ม enter เมื่อปรากฏข้อความ specify second chamfer distance เท่ากับ 50 ให้กดปุ่ม enter เพื่อยอมรับค่า 50 เนื่องจากเราต้องการ chamfer ทำมุม 45 องศา เมื่อปรากฏข้อความ select first line ให้พิมพ์ M เพื่อเลือก multiple เนื่องจากเราต้องการสร้าง chamfer หลาย ๆ เส้นแบบต่อเนื่อง เมื่อปรากฏข้อความ select first line อีกครั้ง คลิกจุดที่ 1 จุดที่ 2 คลิกจุดที่ 3 จุดที่ 4 คลิกจุดที่ 5 จุดที่ 6 คลิกจุดที่ 7 ตรงจุดนี้เราต้องการสร้างเส้นให้บรรจบกัน ให้กดปุ่ม Shift ค้างไว้ แล้วคลิกบนเส้นที่ 8 จุดต่อไปก็เช่นเดียวกัน ให้กดปุ่ม Shift บนคีย์บอร์ดค้างไว้ แล้วคลิกบนเส้นจุดที่ 9 จุดที่ 10 เส้นจะถูกปรับให้บรรจบกันโดยไม่ใช้ค่า distance chamfer 50 หน่วย ทั้ง distance 1 และ distance 2 แล้วคลิกเส้นตรงต่อไป คลิกจุดที่ 11 12 13 14 15 16 แล้วคลิกบนเส้นต่อไป หากเราต้องการเก็บเส้น chamfer ไว้ใช้สำหรับอีกด้านหนึ่ง ให้พิมพ์ตัวเลือก U เพื่อเลือก undo เราต้องเปลี่ยนโหมดในการตัดเส้นโดยพิมพ์ตัวเลือก T แล้วกดปุ่ม Enter แล้วเปลี่ยนตัวเลือก Trim เป็น No Trim โดยพิมพ์ N เพื่อเลือก No Trim แล้วคลิกบนจุดที่ 1 จุดที่ 2 จุดที่ 3 จุดที่ 4 แล้วคลิกขวาเพื่อออกจากคำสั่ง ส่วนเกินที่ยื่นออกมาเราจะต้องทำการตัดเส้นด้วยตัวเอง โดยใช้คำสั่ง trim โดยพิมพ์คำสั่งย่อ tr แล้วกดปุ่ม enter เมื่อปรากฏข้อความ select cutting edge เลือกขอบตัดจุดที่ 1 จุดที่ 2 แล้วคลิกขวา แล้วตัดเส้นจุดที่ 1 จุดที่ 2 แบบ crossing แล้วคลิกขวาเพื่อออกจากคำสั่ง เราก็จะสามารถลบมุมตัดและสร้างเส้นให้บรรจบกันด้วยคำสั่ง chamfer ตามที่เราต้องการ